บางคนนี่นะชั่งน้ำหนักสี่สิบห้าโลห้าสิบโล มันว่ามันอ้วนแล้วนี่ฉันนี่เข็มกิโลมุ่นซ่องรอบแล้ว ฉันยังไม่คิดว่าฉันอ้วนเที่ย ถ้าว่าเราอีคิดว่าเราอ้วนหรือว่าไม่อ้วนนะนะมันขึ้นอยู่กับว่าเราพาตัวเราไปเปรียบกับอะไร ถ้าเราพาตัวเราไปเปรียบกับกระต่ายกับกระรอกกันเราก็อ้วนว่ามันเย้ว่ามันอยู่แล้วแต่ถ้าเราพาตัวของเราไปเปรียบกับช้างแบบนี้กับฮิปโปแบบนี้ เราก็ยังตัวเล็กน่ารักเหมือนเดิมมาเลย <laughs> เนี่ยถึงวันนี้ฉันก็ไม่ได้คิดว่าฉันอ้วนอะไรนะคะฉันก็มาเพิ่มไขมันลาวทีนี้เลยโอซาก้าบุฟเฟ่นครศรีธรรมราชหัวอิฐค่ะวันนี้เราจะมาเติมน้ำหนักกันลาวนะให้เข็มกิโลมันมุ่นซ้ำรอบไปเลยไปตามมาเร็วได้เวลาแล้ว เราก็มาตักนะคะอยากได้อะไรก็ตักเอา หมูหนุ่ม ตักลงอยากได้อะไรคะโอ้ มาเพิ่มไขมันกันนิดค่ะ แกนวดจบมากเลยตรงชาวแชลลามอนนี่ เชลลามอนอืม เฮ้ยอันนี้ลูกชิ้นเอาไปเด็กๆกิน นะลูกชิ้น เด็กๆได้ทานลูกชิ้น เอาถีซึ่งเราก็ยกขึ้นเดินเติมเรื่อยๆค่ะหนังแบบไม่มีเวลาจำกัด <laughs> กินผักมั่งค่ะ เพิ่มวิตามงวิตามินอุ้ย โอ้เลยแต่ผักสดๆต่างเพเลยนะคะโอซาก้านี่อืม นะคะ มีไล่ผักให้เหลือกมากมายนะคะ แหม กุ้งค่ะ อุ้ย กุ้งแม่น้ำสดๆมากเลยพี่น้อง ค่อยเต็มพุงกันเลยอ่ะ โอ้ยโอ้ เอปูจักรจันนะสั่งตรงมาจากภูเก็ตเลยพี่น้องเออนะ โอ้ตามดูดูแต่ว่าของเรานี่นะไม่ว่าอันตาเล่ขึ้นตรงส่งมาจากไหนเราว่ามาให้ลูกค้าเลยนะ นี่ที่โอซาก้าบุฟเฟ่ โอ้ยโอ้ย นี่โอ้ยค่ะโอ้ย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  อืม สายสามชั้นต้องมาแล้วล่ะค่ะ โอ้ยยังไงอะยังไงอะโอ้ย ไหวเหรอเธอไหวเหรอ ฉันไม่ไหวแล้วนะนี่แน่นี่แน่ โอ้ โอ้ย อืม โอ้แล้วในตีไรพักอ่ะ <laughs> เนี่ยเดี๋ยวฉันถูกรางวัลที่หนึ่งกันนะ ฉันพาพัว เก๋าพัวไม่มาที่นี่ให้พร้อมๆกัน นัดมาเลี้ยงที่นี่พร้อมๆกันเลยเพราะว่าของกินมากนะโอ้นัดให้มาพร้อมๆกัน เฮ้ทุ่งแลตานะนอกจากว่าอาราคาดแล้วที่ว่าเราสั่งเป็นจานๆได้แล้วนะมีทั้งหมูกระทะมีทั้งปิ้งย่างนะโอ้ อุ้ยแต่เลยแต่นี่กุ้งของฉันนะ อุ้ย กุ้งมันเดิมชุกแล้วค่ะกุ้งเผากุ้งเผาอุ้ยพี่น้องเลยแต่นี่อุ้ย ว้าว โอ้ ไฟเร่งไฟเร่งปรุงคลักคลักอีลักตุมปักเร็วนี่ เนอะ เฮ้อ ไส้หมูซ้ำชันก็มาได้เลยนะเพราะว่าเขาเสิร์ฟแบบว่า เร็วมากอะทีนี้นะนี่ ของสดไม่ทุกอย่างเลยนี่ปลาเซลลามอน กาลากุ้งกาลากุ้งกินพักมังเออ เดี๋ยวมาตึงพักไม่กินลาว ประหยัดมากในพุ่งงั้น มันแย่งกันไล่ตัว มันไม่ไหวเร็วประหยัดเออ อืม อืม ได้อย่างโอ้ เฮ้มากินที่โอซาก้าบุฟเฟ่นครซีหัวอิฐนะแถมยังได้ลุ้นโชคกันแล้วพี่น้องเออวันที่หนึ่งมกราคมปีหกเจ็ดนี้เราลุ้นรางวัลกันรถเครื่องรถเครื่องรถเครื่องเราแจกรถเครื่องพี่น้องไม่พอเราแจกตู้เย็นเราแจกเครื่องซักผ้าเราแจกของรางวัลให้กับลูกค้าที่มากินกันนะคืนกำไรคะ อ๋อแจกทองกันพี่น้องเราแจกทองกันโอ้จัดใหญ่จัดเต็มไปเลยพี่นุ่มเจ้าของร้านบอกว่ากินโอซาก้ากินแล้วลุ้นโชคงั้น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 